สวัสดีครับ อยู่กับผม Art HardStyle นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม C nine Server Global นั่นเอง วันนี้ผมจะมาทำไกด์อาชีพ blademaster จะมาบอกว่าวิธีการเล่น blademaster เนี่ยเล่นยังไง รวมถึง skill book skill book ของ blademaster มีอะไรบ้าง มีอะไรที่จำเป็นบ้างนั่นเอง อย่างแรกเลย ผมแนะนำก็คือถ้าเกิดเราเล่น blademaster ไปประมาณเวล ห้าสิบ แล้วให้เราทำ ulti ก่อน quest ulti ก็จะประมาณอยู่เวล ห้าสิบนั่นแหละ เมืองสามเมืองหิมะครับ มันจะมี quest เด้งมาให้เราไปทำ quest ulti ก่อน หรือไม่ หรือใครที่ไม่รู้ก็สามารถดูที่ YouTube ได้นะ อาจจะมีคนอัพคลิปไว้นะ คลิปเก่าๆ เออ พอเราทำ quest ulti เสร็จแล้ว มันจะได้ skill มาใหม่ประมาณ ห้า skill มั้ง ก็คืออันนี้ก็คือ skill ulti แล้วก็เป็น Y slash Y slash skill นี้จะได้ตอนเวล เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ถึงจะอัพได้นะ เออ แล้วมีเงื่อนไขการใช้ด้วย เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึง แล้วก็จะเป็น command เพิ่มมาอีกก็คืออย่างแรกเลย อะดรีนาลีน อ่า ต่อมาก็เป็น Shield Blade นั่นเอง skill นี้ดีมาก เพราะว่ามันจะช่วย buff ทางด้านของ skill หนึ่ง Taion Storm เห็นไหม Taion Storm หนึ่ง Upper Swing สอง Shining Cutter สาม Touch Kick สี่ Bash ห้า แล้วก็ Rapid Attack อีก หก หก skill เลยที่ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างแรกเลย Taion Storm ก็คือ skill นี้ Taion Storm อ่ะ เดี๋ยวนะ นี่ครับ skill นี้มันจะเพิ่ม มันจะมีประกายแสง เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันมี มันเพิ่มอะไรบ้าง แล้วก็ทำให้ skill นี้แรงขึ้นด้วยนะ เออ เดี๋ยวดูนะ มีอะไรบ้างนะ ทายอน Upper Swing Upper Swing นี่ ท่านี้ โอเค ต่อมาก็จะเป็น Shining Cutter โอเค Shining Cutter skill นี้ ชึบ ฟันหนึ่งทีนั่นเอง Shining Cutter เสร็จแล้วก็จะเป็น Bash อ่ะ Touch Kick ก่อน Touch Kick แล้วก็ Bash Touch Kick ก็คือ skill นี้ อ่า Touch Kick นะ แล้วก็เป็น Bash skill นี้ โอเค แล้วก็ skill สุดท้ายก็จะเป็น Rapid Attack skill อันนี้ครับ อืม แล้วก็จะเป็นทางด้านของนี่ skill อันนี้สองอันที่เพิ่มมาอัพได้หนึ่งขั้น เหมือนอะดรีนาลีนเลย ก็จะช่วยทางด้านของ status เนี่ย Attack ลด cooldown อะไรประมาณนี้ครับ เออ ช่วยได้เยอะเลยนะ Enemy Movement ลดลงตีลดช้าตีช้าลงแล้วก็วิ่งช้าลงประมาณนั้น อืม อะดรีนาลีน skill อะดรีนาลีนคืออะไร อะดรีนาลีนก็คือจะทำให้เวลาเราวิ่งหรือว่ามันจะมี stack ขึ้นตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมลอง เอ่อ อาชีพ blademaster skill นี้ก่อน เราก็ต้องอัพก่อนเลย เพราะว่าเป็นอาชีพเขาเรียกว่าเก็บโล่เนาะ เออ พอเก็บโล่ปุ๊บเราสามารถวิ่งได้เร็วขึ้น อ่า ใส่ผมใส่ตัวนี้นะ อ่ะ ปุ๊บ พอเก็บโล่ปุ๊บ ถ้าเกิดเรากดเดิน W กดเดิน W เฉยๆนะ มันจะเป็นแบบนี้ อ่ะ อันนี้แค่ W A A เนี่ย อ่ะ อันนี้คือเดินธรรมดานะ แต่ถ้าเกิดเรากด Space Bar W Space Bar อ่าจะเป็นการเดินแบบนี้ อ่า W A อ่า เห็นไหม ถ้าเกิดเราเขาเรียกว่าแถอ่ะผมเรียกว่าแถแล้วกันนะ แถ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 เนี่ยประมาณเนี้ย เห็น stack ตรงนี้ไหมครับ เนี่ย อ่ะ ขึ้นแล้วยี่สิบแล้ว เห็นการเปลี่ยนแปลงไหมครับว่าดาบเนี่ยมันจะมีออร่ามากขึ้น มันจะมีไฟขึ้นมา นั่นคือ skill ของอะดรีนาลีนนั่นเอง skill นี้ อ่าทำให้เรามี stack ขึ้น แล้วก็มีออร่ามากขึ้น เดี๋ยวจะผมจะสอนวิธีการเล่น Blade Master ก่อน อย่างแรกเลย ถ้าเกิดเรากด W เดินอย่างเดียว กด W แล้วก็ Space Bar นะ มันจะเป็นการวิ่งแบบนี้ มันจะทำให้เราวิ่งช้ามาก ให้เรานั้นกด สอง ตัวก็คือ W A แล้วก็กด Space Bar แล้วค่อยลากเมาส์เองก็ได้แบบนี้ มันจะทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วมากขึ้นนะ เออ แล้วก็เราจะได้ stack อย่างนี้ด้วย ถ้าเราเกิดกด W ตัวเดียวอย่างเงี้ย stack มันจะไม่ขึ้นนะ อันนี้ผมลอง อ่ะ เห็นนะ ตรงนี้เป็นสิบนะ ถ้าเกิดกด W ตัวเดียว นะ มันไม่ขึ้นแล้วเห็นไหมจะเป็น สิบเอ็ด ตลอด แต่ถ้าเกิดเรากด W A หรือว่า W D เห็นไหมว่ามันจะขึ้นไป ยี่สิบ stack ตรงนี้จะตัน ยี่สิบ เวลาเราใช้ skill ตามที่มันบอกเลย Taion Storm Upper Swing Shining Cutter Thrust Kick Bash แล้วก็ Rapid เนี่ย มันจะทำให้ stack ตรงนี้ลดลง เออ ดูนะ ทายอน ปึ๊บ อ่า หายไป ห้า เห็นไหม Shining Cutter ปึ๊บ หายไปอีก ห้า Rapid นี่ อ่า หายไปอีก ห้า แล้วก็ Bash อ่า หมดแล้ว ตอนนี้ stack หมดแล้ว เพราะว่าเราได้ใช้ skill ตามเงื่อนไขที่มันบอกเนี่ยทำให้ stack นั้นหมด stack เก็บใหม่ยังไงก็แบบเดิมครับ W A W D เดินแบบนี้เลย อ่า แบบนี้จะทำให้เดินไวขึ้น แล้วก็ดาบก็จะเปล่งแสงแบบนี้ สวยๆเลย ต่อมาเป็นการแนะนำ skill แล้วกันเนาะ อย่างแรกเลย skill Bash แนะนำอัพห้าเพราะว่ามันจะอัพขั้นต่อได้ก็ อันนี้ผมนะผมอัพห้านะสำหรับผมของผมนี่คือสาย พี วี อี หรือว่าสายลงดันนั่นเอง แต่ถ้าเป็นพวกสาย พี วี พี ก็อาจจะอัพเยอะก็ได้เพราะใช้ใน combo เนาะ อ่ะ skill นี้มันจะมีอยู่ สาม ขั้น ดูตรงขีดนะครับ อันนี้หนึ่งขีดใช่ไหม แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า ขีดสอง ขีดสาม ก็คือหนึ่ง สอง สาม นี่แบบนี้ อ่า stack ลดด้วย ต่อมาจะเป็น อันนี้ skill นี้ skill นี้ผมไม่ได้วาง เดี๋ยวนะ อันนี้ด้วย อ่ะ skill นี้จะเป็นการถีบ อ่า ถีบออกไปแบบนี้เฉยๆ ใช้ในการ combo สายลงดันไม่ต้องอัพก็ได้นะ อันนี้ผมอัพมาให้ดูเฉย Upper Swing เหมือนกัน Upper Swing จะเป็น skill นี้ที่งัดขึ้น อ่า skill นี้ก็ส่งผลให้ ดี ดีลดนะ เออเดี๋ยว โอเค ต่อมาเป็น Touch Kick แนะนำอัพห้า เพราะว่ามันจะไปต่อไปทางด้านของ skill นี้นั่นเอง นี่ Touch Gain skill นี้คือ skill หลักของ Blade Master เดี๋ยวผมแนะนำอีกทีหนึ่ง โอเค อัพห้านะเป็น skill นี้ ถ้าเป็นโดนมอน ต่อมาเป็น Round Swing ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือปาดไปรอบๆตัว นั่นเอง แค่นี้ แต่มันอัพได้มันจะมีอยู่สามขั้นมั้งที่ เดี๋ยวดูนะ มันน่าจะอัพได้สามขั้น แต่ผมไม่ได้อัพมา มันจะหมุนหมุนหมุนอะ เออหรือว่าสองหรือว่ามันมีแค่นี้ก็ไม่รู้ <laughs> เออ ผมอาจจะไม่ได้อัพมา โอเค ต่อมาเป็นทายอน ก็จะกระโดดฟัน ถ้าเกิดเดินโดนมันมันจะฟันไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะมีต่อก็คือ ตรงนี้เป็น passive ให้เราอัพเพิ่มได้อีกหนึ่งที แบบนี้ ปรับเอฟเฟกต์เอาหายแล้ว โอเค ต่อมาเป็น skill ทางด้านของ skill เก็บโล่นั่นเอง อืม อัพเต็ม อันนี้อัพสิบไว้ ลาพิษ อันนี้ผมอัพหนึ่งเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าสาย พี วี พี ก็อัพเหมือนกันนะ ได้ใช้ ต่อมา skill Burning Spirit ก็คือเพิ่ม Movement เพิ่ม Attack Speed ของเราด้วย แล้วก็ Attack ไอเนี่ยลดเกราะของมอนด้วยนะ monster ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ หกสิบ วิ อ่า skill นี้ทำให้วิ่งไวขึ้น ปุ๊บ buff เสร็จแล้วก็จะ เพิ่มวิ่งไวขึ้น เห็นไหมว่าเราจะวิ่งไวขึ้น อ่า โอเค ตรงนี้นะครับเป็นรูป stack เป็นรองเท้าติดปีกอ่ะ ก็คือ skill นี้ส่งผลกับ skill นี้ อืม ต่อมาเป็น Counter Smash ปกติเลยถ้าเกิดตั้งตั้งเคาน์เตอร์ไว้มอนตีก็จะสวนไปนั่นเอง อ่า ต่อมาเป็น Ground Cutter ชึบชึบ ไอ้ skill นี้มันมีสามขั้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ สามขั้นก็คืออัพเพิ่มใน command นี่เอง สองขีด สามขีด โอเค ต่อมาเป็น Flash Strike Flash Strike เป็น skill แทง ถ้าไม่มี skill book มันจะแทงเฉยๆนะ ปึ๊บ แบบนี้ แต่อันนี้ผมมี skill book ไง เดี๋ยวผมแนะนำ skill book อีกทีนึง ต่อมาเป็น Shining Cutter ก็คือปาดไปเลย ชึบ Shining อ่า ลองอีกทีหนึ่ง อ่ะ พอไม่มี stack ตรงนี้ แสงไฟก็จะหายไป และเวลาใช้ skill ก็จะไม่มีประกายไฟอีกแล้ว เห็นไหมว่ามันไม่มีประกายไฟ เดี๋ยวผมลองมี stack ให้ไฟมันขึ้น เวลาใช้ skill จะมีประกายไฟ เนี่ยเห็นไหมจะมีแสงขึ้นมา ต่อมาเป็น Moonlight Cutter เป็น skill ตามรูปภาพเลยก็คือจะ อันนี้ก็จะตั้งท่า แต่ถ้าเป็น skill book มันจะดูดมอนเข้ามาด้วย แต่ผมมี skill book แล้วผมใส่ผมใส่มาแล้ว อ่า skill นี้ก็คือจะทำให้เราตัวขาว แล้วก็จะดูดมอนเข้ามาด้วยนะ อืมสำหรับ skill Moonlight Cutter อัพเต็ม Storm Wind Wheel เป็น skill หมุนตัว แบบนี้ นั่นเอง skill นี้มี skill book เป็นแบบนี้นั่นเอง ต่อมาเป็น Wild Slash Wild Slash เงื่อนไขของการใช้ Wild Slash ก็คือต้องเก็บ stack ตรงนี้ให้ได้ สิบ ขึ้นไป เพราะว่า skill เนี้ยใช้ stack สิบ stack ตอนนี้มี หก ไม่สามารถใช้ได้เห็นไหม ผมกด skill B ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดผมเดินเก็บ stack แบบนี้ อ่ะเห็นไหมพอ สิบ แล้ว สิบสอง แล้ว อ่ะมันจะใช้ได้ skill Wild Slash จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือมี skill book นะ มันจะดูดมาหน่อยหนึ่งแล้วก็จะวงใหญ่ขึ้น แล้วก็ปาดไปแบบนี้นั่นเอง อ่า นี่คือ Wild Slash ถ้ามาเป็น ulti ulti ต้องมี fury ก่อน ถ้ามาเป็นทางด้านของ command ก็ปกติเลยเนาะ อืม อันนี้คือแนะนำเลย Touch Gain เป็น skill หลัก ใช้เป็น skill book มันมี skill book ในการเตะบอส เออ เป็น skill หลักของ Blade Master เลย ต่อมา อันนี้ก็อัพตามนี้ เออสำหรับใครจะอัพ skill อัพตามผมได้เลยนะครับ อันนี้ ถ้าเกิดเอาไปปรับใช้ก็ได้ ถ้าเกิดดูของผมแล้วแบบอันไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้ก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะ อ่า อันนี้คือตามนี้เลย อ่า ผมลองช้าๆ อัพเต็ม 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 อัพสิบ อัพสิบ Flash Strike อัพเต็ม Moonlight อัพเต็ม Storm Wind Wheel อัพเต็ม Shining อัพเต็ม Wild Slash อัพเต็มครับ ประมาณนี้ อ่า command ก็ประมาณนี้ อ่า อันนี้คือ command มาเป็น passive อ่า passive ก็ประมาณนี้ครับ โอเค ต่อมาเป็นทางด้านของ skill book อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปห้องนู้น ไปเตะเสา อ่า skill book ที่แนะนำเลยอย่างแรกเลยก็น่าจะเป็น skill นี้เลยครับ Touch Gain ที่ผมบอก skill ไหนก็คือ skill นี้นั่นเอง skill เตะบอส เออเขาเรียกว่า skill เตะบอส นี่ เล่มนี้มันดียังไง เวลาใช้แล้วมันจะเตะแล้วมันจะหมุนตัว เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ อันนี้นะ ถ้าเกิดใช้แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดไม่มี skill book แต่แล้วอันนี้คือมี skill book นะ กดต้องกดตัวนี้ก่อน skill touch click บวกด้วย S กด skill ปุ๊บกด S เลย มันจะทำให้เราเด้งขึ้นไปเตะด้านบน อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เน็ตเน็ต นี่ อ่า มันจะเตะแบบนี้นั่นเอง เป็น skill ที่แรงมากของ Blade Master แล้ว skill นี้จะเสีย stack ทางด้านของ ไอ้นี่ด้วย อะดรีนาลีนด้วย อ่าเดี๋ยวนะ กด skill แล้วกด S เลย แบบนี้ อ่า อันนี้เฉพาะเฉพาะที่มี skill book นะ ถ้าไม่มี skill book ก็มันจะเสียง อ่า ถ้าไม่มี skill book มันก็จะเตะธรรมดาเหมือนเหมือนแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดมี skill book มันก็จะเป็นแบบนี้ เออ มีประกายไฟเยอะ แล้วก็มีแสง อันนี้เป็น skill หลัก main หลักเลยของ Blade Master ชัดเจน ต่อมาผมจะแนะนำทีละอันเลยก็คือ Moonlight Cutter อ่า skill นี้ Moonlight Cutter ก็คือ skill นี้นั่นเอง ที่ผมบอก skill นี้จะดูดมอนเข้ามาด้วยนะ เออ แล้วสร้าง damage Moonlight Cutter โอเค อันนี้คือ Moonlight Cutter ปล่อยมอน sky ตี ต่อมาเป็น skill ทางด้านของไทยอน อันนี้เป็น เป็นเพิ่มฟู fury เฉยๆตรงนี้ เออ เดี๋ยวผม อ่าเดี๋ยวผมใช้ ulti ให้ดูนะสำหรับ Blade Master เห็นไหม พอ fury ตะกี้นี้แล้ว พอเต็มหลอดให้เรากดคลิกซ้ายคลิกขวา ก็จะ fury แบบนี้ แล้วก็ skill นี้ก็จะใช้ได้ เรากดใช้ให้ดูนะครับ อันนี้คือ ulti ตอนห้าสิบ เออ อ่า โอเค นั่นเอง ต่อมาจะเป็นทางด้านของ Y slash อ่า Y slash ก็คือ skill ที่เป็น skill ใหม่นั่นเอง Y slash ก็คือ skill นี้ วงมันจะใหญ่ขึ้น แล้วก็จะดูดมอนมา แล้วพอปาดเนี่ยปุ่ม มันจะไปแบบทั้งห้องเลย ใหญ่มาก แต่ถ้าเกิดไม่มี skill book ก็ใช้ได้อยู่นะ มันก็แรงอยู่นะ เออ ต่อมาเป็นทางด้านของ Flash Strike Flash Strike ถ้าเกิดไม่มี skill book ก็จะเป็นแทงทีเดียว แต่ถ้าเกิดมี skill book ก็จะแทงยาวแบบนี้ และตัวขาวด้วยนะ ตัวขาวก็คือสถานะไม่โดนมอนตี ไม่ชะงักอะไรประมาณนี้ ขัด skill ไม่ได้ไม่โดน damage นั่นเอง เออ Flash Strike ต่อมาเป็น Assault Assault ก็คือกด skill นี้ Assault นี่ครับ อัพเต็ม เออ skill นี้ก็ดีนะ S คลิกขวา อัพเต็มเลย แนะนำครับ skill book นี้ Assault S คลิกขวา หนึ่ง สอง สาม อ่า มันจะปาดไปสามทีแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือฟ้าอ่อนครับ Assault หนึ่ง สอง สาม โอเค skill นี้มันจะต่อด้วย ไอ้ skill นี้ได้ด้วยนะ Ground Cutter ได้ด้วยนะ ถ้าเรามี skill book อะ ก็คือคู่กันเลย Assault กับ Ground Cutter สาม เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูก็คือให้เรากด S คลิกขวา หนึ่ง สอง สาม แล้วกดคลิกซ้าย ปึ๊บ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  อันนี้คือ combo สาม skill รวดเลย เออ combo skill book นะ มันจะมีทางด้านของ Flash Strike อ่ะ มันอันแรกเลย เอาง่ายๆคือ Assault ก่อน แล้วก็ตามด้วย Ground Cutter แล้วก็ตามด้วย Flash Strike อันนี้คือ skill book combo นะ หนึ่ง สอง สาม คลิกซ้าย หนึ่ง สอง สาม คลิกซ้ายค้างไว้เลย มันจะต่อให้ skill ให้เอง อ่า ออกสาม skill เลย skill book Ground Cutter skill book มันก็คือการปาด หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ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  นี่ครับ ปาดเป็นตัว X ออกไป ถ้าเกิดเราไม่มี skill book หนึ่ง สอง สาม มันจะปาดแค่นี้ เออ มันจะไม่มีที่ปาปาดไปเพิ่มอ่ะ หนึ่ง สอง สาม มันจะมีแค่นี้นะ แต่ถ้ามี skill book ก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันจะปาดเพิ่มอีกสี่ครั้ง อ่ะ S คลิกขวา ปรับ ปรับ เป็นแบบนี้นั่นเอง หนึ่ง สอง สาม คลิกซ้าย หนึ่ง สอง สาม คลิกซ้ายค้างไว้ มันก็จะต่อเลย Assault Ground Cutter Flash Strike ต่อมาเป็น skill Touch Gain ก็รู้แล้วเนาะ skill เตะนั่นเอง เออ skill เตะ ต่อมาเป็น Deep Wind Step Deep Wind Step เป็น skill วิ่งของ Blade Master ก็คือนี่ skill นี้กด Shift Space Bar จะทำให้เราวิ่ง อ่า แต่ถ้าเกิดมี skill book ก็จะทำให้ตัวขาว เห็นไหม เห็นไหมตอนตอนวิ่งตัวตัวขอบจะขาวๆ เห็นไหม อ่า แล้วก็คลิกซ้ายมันก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เป็น skill วิ่งเฉยๆ ต่อมา Storm Wind Wheel Storm Wind Wheel ตอนแรกที่ให้ดูมันจะหมุนเฉยๆ จะไม่มีเอฟเฟกต์ใช่ไหม อ่า แต่ถ้าเกิดเรามี skill book มันจะหมุนแบบนี้ แล้วก็จะดูดมอนด้วยนะ ระยะดูดนี้แบบเยอะมาก เออสำหรับการดูดมอน โอ้ย เวลาดูดมอนอ่ะ มันดูดดูดวงกว้างมากอ่ะ อยู่ไกลๆก็อาจจะก็แบบดูดเข้ามาเลยอ่ะ เออ แรงดูดเยอะมาก skill นี้ ต่อมาเป็น Counter Smash Skill Book อันนี้ก็ต้องให้มอนตีเราเนาะ มันจะสวนไป อันนี้ไม่มีมอนละ อ่า หลักๆก็จะเป็น Touch Gain อ่ะที่แนะนำนะ Touch Gain Flash Strike ถ้าเป็น ทัชเกน Flash Strike หรือว่าจะเป็น Wild Slash ก็ได้นะ แล้วแต่ชอบนะ แต่ผมชอบ Flash Strike เพราะว่าเวลาลงดันอะไรเงี้ย มันตัวขาวเนี่ยแทงนานด้วย แล้วก็ตัวขาวได้ด้วย อ่า ค่อยๆหาก็ได้ครับ ทัชเกน Flash Strike Wild Slash Moonlight Assault เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็สำคัญนะ เออ เวลาฟาร์มมอน มันจะปาดไปเป็นวงกว้างมาก หนึ่ง สอง สาม เนี่ย เห็นไหมแนวนอน โอเค สำหรับเซต skill book นะ ผมใช้ทวีปหก นั่นเอง เพิ่ม P Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้า ดาวนะ ส่งผลเมื่อ ยี่สิบเก้า ดาว ยี่สิบเก้า ดาวคือตรงนี้ นี่ โอเค ผมเจาะ เจาะทวีปห้ามาสี่เล่ม หนึ่ง สอง ก็คือเจาะทางด้านของทัดเกน Deep Wind Storm Wind View แล้วก็ Counter Smash นั่นเอง ประมาณนี้สำหรับการเล่น Blade Master เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองลงติมเจ็ดสองให้ดู ไอเสาอันเนี้ยสำหรับใครที่จะลงติมแล้ว damage ไม่พอ ผมแนะนำเลยก็คือเข้ามาถึงอย่าเพิ่งยืนวง ให้เรามาเตะ ให้เรามาตีอ่ะ ตีเสาเนี้ยให้เลือดมันมันหมดก่อน เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้เลือด อ่า ให้มันหมดสองเสาแล้วค่อยไปยืนวง ถ้าเกิดเราตีไอเลือดตรงเสาเนี้ยมันหมดพร้อมกันจะทำให้ monster ไอสามตัวมันจะทำการ stun อืม แล้วเราก็ตีปกติเลย ตีสบายเลย แต่ต้องรอ ต้องรอเลือดมัน อ๋อ มัน อันนี้มันเสาแตกหมดแล้ว ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเราตีเสร็จแล้วนะ มอนมันจะติดสถานะ stun ให้เราเข้าไปใช้ skill ได้เลย แต่อันนี้ผม นี่นี่นี่ เนี่ย skill เนี้ย Flash Strike เนี่ยแทงแล้วตัวขาวใช้ฟาร์มดีมาก ปึ๊บ โอเค ตายแล้ว ต่อมาก็จะไปเปิดกล่องตรงนี้ครับ มันจะมี skill book ให้ อ่ะ สอน สอนลงติมได้เลย ลงง่ายๆ แต่ถ้าเกิด damage เราถึงนะ อ่า วิธีการเล่น Blade Master ก็ประมาณนี้เนาะ ใครสงสัยตรงไหนก็เม้นไว้ได้เลย เออ เดี๋ยวว่างๆผมก็จะมาตอบ โอ้โอ้โอเค เดี๋ยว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 ต่อมาก็ยืนวงครับ ตรงนี้ damage ถ้า damage เราเยอะเกินไปอ่ะ ถ้าราคาไอมอนสามเนี่ยมีสามตัวเห็นไหม ถ้ามอนสามตัวนี้มันตายพร้อมกันจะทำให้ bug นะ เออ ต้องระวังนะ ถ้าเกิดใคร damage เยอะๆ bug ก็คือไอตัวไฮเก้ด้านบนมันจะตัวทองแล้วไม่ออกมา แต่ถ้าเกิดเรา damage น้อยๆก็ฆ่าทีละตัวก่อนนั่นเอง อ่ะ พอฆ่าเสร็จแล้วปุ๊บไฮเก้ก็จะแปลงร่างเป็นร่างสองนั่นเอง แบบนี้ โอเค ก็ให้เราฆ่ามันเลยครับ ใช้ skill skill เตะเห็นไหม skill หลักนั่นเอง แล้วก็เปิดกล่องหาประดับติม หา skill book หลักๆของเรานั่นเอง ก็ยืนวงต่อครับ ก็ยืนตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องบอสห้องสุดท้ายครับ ก็รอมันมาก่อนเนาะ สำหรับบอสห้องนี้ถ้าเกิดเราตีตีตีบอสให้มันมันเลือดต่ำกว่า สิบห้า หลอดอะ บอสมันจะทำการมุดลงไปใต้ดินมันทำให้เราเสียเวลามาก ต้อง damage ถึงถึงหน่อยอะเพราะว่า มันจะลงไปมุดนานมากแล้วให้เรายืนตรงเนี้ย มันจะเสียเวลาเรามากเลย กว่ามันจะขึ้นมา แล้วมันจะงับเราด้วยนะ เดี๋ยวผมลองให้ดูไหม เดี๋ยวผมลองให้ดูเดี๋ยวผมลองให้ดู อ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ ต่ำกว่าสิบห้าหลอดปุ๊บ มันจะ ลงไปใต้ล่าง แล้วเราก็ต้องยืนตรงวงนี้ ซึ่งไอ้วงเนี้ยมันจะมีทางด้านของเนี่ย skill คอยเด้งให้เราแบบนี้ มันจะทำให้เราเสียเวลา แต่สำหรับ blademaster ก็ Moonlight รอเลย เพราะว่ามันตัวขาวเนาะ อ่ะบอสลงไปใต้น้ำมันก็จะรีเลือดด้วยนะ เห็นไหมพอสิบห้าหลอดปุ๊บก็จะขึ้นมา ก็ให้เรารีบฆ่ามัน โอเคสำหรับการลงติมก็ประมาณนี้ แล้วก็กล่องตรงนี้ก็เอามาเปิด ถ้าโชคดีหน่อยก็จะได้ skill book ฟ้าอ่อนนั่นเอง อ่า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่น Blade Master ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็ถามได้เลยนะ เออ เม้นถามได้เลย ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วย ก็ เนาะ น่าจะหมดแล้วแหละ อ่า สำหรับใครอยากดูคลิปไหนก็เม้นไว้ได้เลย ถ้าเกิดผมมีตัวละครผมก็จะทำให้นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย